คนวันนี้เราจะผัดเครื่องในไก่ มีตับไก่ แล้วก็มีพริกหยวก ต้นหอม แล้วก็หอม แล้วก็มีกระเทียมสับเครื่องปรุงรสเราปรุงไว้แล้วค่ะ น้ำมันหอยซอสต่างๆ ตอนนี้เราผัดกึ๋นไก่ลงไปเลยค่ะ ผัดเครื่องในไก่ลงไปเลยนะคะ เราใส่เครื่องในไก่กระเทียมลงไปแล้ว ตอนนี้เราก็ใส่หอมค่ะ หอม ตอนนี้เราใส่หอมกับต้นหอมลงไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำสักนิดนึงค่ะ เติมพริกหยวกลงไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็เติมเครื่องเป็นอันเสิร์ฟใช้ได้ ซอสซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ